ต้นกล้า กะหล่ำปลีนะคะมาย้ายใส่กระถางอันใหญ่ค่ะ
นี่ดินนี่ดินที่เราไว้มาเลย
อันนี้ดินหมักค่ะ
ไอ้ใบไม้เรามักไอ้มักโอ้ยทำดินโปร
ดินหมักนะคะจากใบไม้
นี่ ใบม่วง กลายเป็นดินไม่เลยไม่ไง โดยกลายเป็นดินเลยทำง่ายนี่ไม่จะต้องไรมา
ใส่เดือนก็ยัง
<laughs> นี่ครับ
ใส่กระถางอันสวย กระถางก็สวย ใหญ่ต้นนี้เลยจะไม่สวย ล้างของโยล้างหมดเลยนะล้างลงนะ
นั่นละเรามอแก่การย้ายเลย
กะหล่ำปลีค่ะกะหล่ำปลีปลอดสารนะคะดูจากใบ ปลูกกะหล่ำปลีทานเอง อย่างนั้นได้
ดินเอามาปลูก ไม่ดินเดียว แต่ว่าอันนี้มันละเอียดว่าอันนี้มันทำไว้นานแล้ว
รอบนี้ก็รอบสุดท้ายแล้วนะรอเก็บพ้นไหนเลยรอตัด นั่นดูราก
รา แต่ตอนนี้ราไม่มาแต่เลยมันมีบางต้นราด้วยอันนี้แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวปลูกกะหล่ำปลีไว้ทำสลัดไข่ กะหล่ำปลีปลอดสาร
เทก็ไม่มีใครรู้ได้เทียนนะ โลกาลำปีให้ได้กิน
มีนะแต่เขาไม่ได้ลงนะ ปีที่เราได้วัวหนึ่งกับ2 โล นี่เดี๋ยวก็รดน้ำวางไว้ในที่ร่มนะคะ ได้แล้วหนึ่งกระถาง พอไว้เยอะแยะได้ตอนนี้แล้วกี่ต้นหนึ่งต้นสองสามสี่
ไอ้ไม่ร้อนกับ
10 ต้น
แมงไงยัน
ต้นนี้ ต้นที่สอง อันนี้
เดี๋ยวเลยตอนที่รับมา ราไม่ร้อน
น่า
นี่ นั่นราดีเลยไหม
ดูดิ ไม่ได้ถ่ายก่อนถ่ายรูป อ่ะ เราเดินดีมาก ไอ้ข้างหน้าก็เคยใหญ่ได้เลยมั้ย
อืม
ใหญ่ใบบน
เดี๋ยวก็ย้ายไปลงโรง
บ้านด้วย อันนี้เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวก็รดน้ำนะคะวางไว้ในที่ร่ม ได้แล้วค่ะสองกระถางสวยๆ